ณะที่เรื่องของการป่วยด้วยฮีทสโตรกก็ถูกพูดถึงเยอะนะคะ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ จากนายแพทย์ของสถาบันประสาทวิทยาคุณหมอธนบูรณ์วรกิจธำรงชัย พูดถึงอาการนี้นะคะ บอกว่าคนที่จะเป็นฮีทสโตรกเนี่ยจะต้องอยู่กลางแดดร้อนเป็นเวลาหนึ่งเลย แล้วก็มีปัจจัยอื่นร่วมด้วยอย่างสวมเสื้อผ้าหนา อยู่ในห้องที่มีการระบายอากาศไม่ดี และความร้อนมันอบอวล จนทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงเกิน สี่สิบ องศา มีเหงื่อออกไปจนถึงอาการชัก แล้วก็มีการหมดสติด้วย คุณหมออธิบายแบบนี้ค่ะ พอเกิดฮีทสโตรกหมดสติ ระบบการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกายจะแปรปรวน ตับไตระบบเลือดรวมไปถึงหัวใจด้วย ก็เลยเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิต ทีนี้ถ้าฮีทสโตรกเกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปคนที่แข็งแรง ส่วนใหญ่ไม่เสียชีวิตแบบเฉียบพลันนะคะ มีโอกาสรอดชีวิตสูง แต่ในกรณีที่เสียชีวิตแบบเฉียบพลัน คุณหมอบอกว่ามักจะพบว่าผู้ป่วยมีโรคประจำตัว ความดัน หลอดเลือด มีโรคกลุ่มนี้ค่ะ จะถูกกระตุ้นจากอาการฮีทสโตรกแล้วก็ทำให้เกิดภาวะโรคกำเริบเฉียบพลันและเสียชีวิต
ถ้ากลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว การที่จะบอกว่าเป็นฮีทสโตรกไหมก็คืออาจจะต้องคือจริงๆเขาน่าจะยังไม่มีอาการอะไร แต่ว่า ต้องมีปัจจัยภายนอกมากระตุ้นนะครับอย่างเช่นอยู่ในที่กลางแดดเยอะๆ หรือว่าอยู่ในที่ ระบายความร้อนไม่ดีนะครับพอเวลามีความร้อนเพิ่มขึ้นในร่างกายเนี่ยหัวใจจะสูบฉีดโลหิตเยอะมากขึ้น แล้วก็หัวใจจะอาจจะทำงานหนักมากขึ้น อันนี้อาจจะส่งผลให้เดิมถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้โรคประจำตัวเหล่านั้นกำเริบได้ คือพอเวลาที่ร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติเรื่องของอุณหภูมิร่างกายสูงมากๆเนี่ยระบบภายในร่างกายเนี่ยก็จะรวนไปหมดนะตั้งแต่หัวใจ ตับไตนะครับพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น multi organ
นั่นแหละค่ะก็คือนอกเหนือจากเป็นคนดังที่เสียชีวิตกระทันหันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะพี่หมวยเราจะได้ดูว่า
ค่ะ
heat stroke มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะอากาศร้อนแบบนี้และ ยิ่งในกรณีของใครที่มีโรคประจำตัวอย่างกรณีของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์คือเป็นหัวใจมาก่อนต้องระมัดระวังดูแลดีๆนะคะ